สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น เห็นไหมมะเขือเทศเกือบจะเอาอืมเกือบจะได้กินแล้ว หน่วยเขาจะใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้องเดี๋ยว เวลานั้นเขา เวลาเขาซุกตุ๊กจะเอาตำส้มตำกินเพื่อนๆ แล้วก็ทำสลัดกินด้วย เห็นไหม เดี๋ยวตุ๊กจะเอาลักมาปักลักปักอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะมาทำคลิปไปด้วย
Não.
แต่ตอนนี้มันค่ำแล้ว ตอนนี้ค่ำแล้ว ตอนนี้เราก็เลยต้อง ถ่ายคลิปสั้นให้ดูจักสามนาทีเนาะ อืม ดูดูดกมากเลย โอ้ย แต่มันเสียดายจริงๆเลย เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนาวก็จะมาแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ย อืม พันธุ์ดีมาก นี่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 แตงเด้อจ้า มะโลอ่ะ มะลองเซีย
Não, melancia.
มะลองเซียก็มางอกตรงนี้เด้อพี่น้อง แต่ก็ไม่ถอนออกดอกไม่ถอนเด้อจ้า ดู สวยมาก สวย มาก
Mas olha estas mesmo sem serem enxertas, coisa que têm que estar ao sol.
ดูเป็นดอกแล้ว เนาะนี่ก็คลิปสั้นเด้อ
Mas essa essa está toda,
เพื่อนๆคลิปสั้นในสวนของ ตุ๊กเด้อจ้า
está toda no chão.
ดูงามไหม เดี๋ยวก็ต้องเด็ดออกเนาะ
Amanhã já vejo isto tudo.
วิธีจะ ทำให้เขาดก เราต้องเด็ดเอ่อกิ่งก้านเขาออก แต่ยังไม่มีเวลาจ้า อืม อันนี้ก็ถั่ว ถั่วฟักยาวเตี้ยเด้อจ้า ถั่วฟักยาวเตี้ย สวยงามเหมือนกัน
Não queres levar? Hã?
หืม
Não queres?
อันนี้ก็
Não, desapareceu já.
อันนี้ก็สามีเด้อจ้า เอางอกละต้นหนึ่งงอกละต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ สามีปลูกเอ่อ โอ้ย สามีเนาะ
Mas já pesar mais.
ไปเพื่อนๆ คลิปสั้นจ้า
Mete lá o tabaco.
กลับบ้านกัน อืม เก็บของเก็บของ เมื่อวานนี่มาอาบน้ำในสวนพี่น้องเอ้ย อยากถ่ายคลิป แต่ว่าถ่ายไม่ได้ ดู ดูสามีดูสามี หนาเปี้ย กลับบ้านกันจ้า ไปกินข้าว ก็จะเอาไปพัดใส่ไข่ด้วยจ้า นี่ เก็บเล็กผสมน้อย นี่เห็นไหม อันนี้เป็น เมลอน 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 อืม นี่เริ่มสุก เริ่มสุกอีกแล้ว เดี๋ยวก็ได้มาเก็บอีกแล้วจ้า เดี๋ยวตอนมาเก็บเดี๋ยวจะทำคลิปเด้อ อืม อืม อร่อย ฮักไหม โอ้ย เสียดาย นี่ อันนี้ก็ ทำรุ่นทำอะไรเสร็จแล้ว ก็กลับบ้านกันจ้า กลับบ้านกัน ต่อมาไปเลย อันดา เบอันดา อ่ะ ดูผักสลัด โอ้ย งามงาม งามงาม ถั่วก็งาม
Vem aqui para aqui e o gajo não vai para cima.
ดู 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 อืม ไป มันจะไปอยู่ช้าอาตอ่ะ
Aqui
ดู แตงดูแตง
estava caído no chão. Também já tem. Tem que vinha daqui a pouco isso também.
เอากระชุบเฟรช
Também aqui, só em cima ali ela tem.
อันนี้ดกมากเลยเพื่อนๆ อร่อย เหมือนแก้วมังกรนะจ้า เหมือนแก้วมังกร ดกอร่อย โอเคจ้าเพื่อนๆ ก็คลิปแค่สี่ห้านาทีก็ดูให้ตุ๊กหน่อยนะจ้า ขอบคุณมากๆค่ะที่ชมคลิป